สวัสดีทุกๆท่าน วันนี้พบกับข้อมูลเชิงลึกของดาวพลูโต ซึ่งณวันที่ 6 ตุลาคม ยังอยู่ในตำแหน่ง stationary ในราศีมังกรที่ 29 องศา ดาวพลูโตเป็นดาวที่เกี่ยวกับยุค กรรมเก่าและใหม่ หรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า death and rebirth และการเปลี่ยนแปลง เช่นดูออกได้ว่ากรรมเก่าของชาติที่แล้วทำอะไรไว้ และชาตินี้เมื่อได้เกิดใหม่แล้วต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ดาวพลูโตสามารถเปิดเผยเงาด้านมืดของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัส พูดถึงราศีมังกรซึ่งเปิดเผยมาตั้งแต่ปี 2008 สิ่งแรกคือในฐานะที่อยู่ใน 29 องศา stationary ซึ่งเป็นองศาของราศีสิงห์ที่เกี่ยวกับการแสดงออก การสร้างตัวเอง และชื่อเสียง ตั้งแต่ปี 2008 เราเริ่มเห็นโลกโซเชียลกำลังบลูมด้วยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ จุดเริ่มต้นมักจะมีจุดจบใช่ปะ ไม่ว่าจะไปทางไหนของการหาชื่อเสียง ดาวพลูโตก็จะทำให้เรามองเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีผลประโยชน์ในโลกนี้หรือเปล่า ลืมบอกไปนะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของบุคคล ดาวพลูโตเป็นคนที่คิดแล้วตัดสินใจให้ตัวคุณเอง สิ่งที่สองคือโครงสร้างของระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนพึ่งพามัน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของกษัตริย์ รัฐบาล หัวหน้าหมู่บ้าน ระบบของครอบครัว ระบบการเรียน ดาวพลูโตจะทำหน้าที่ล้างสิ่งที่ไม่เหมาะสมออกเอง ตัวอย่างคือ 16 ปีที่ผ่านมา ตอนพลูโตเคลื่อนอยู่ในราศีมังกร ระบบที่เราสร้างไว้ทั้งทางการเงินและในด้านอื่นๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินพอดี ดาวพลูโตได้ทำลายโครงสร้างลำดับขั้นสูงของมัน ดาวพลูโตได้เปิดเผยเงาของราศีมังกร และราศีมังกรคืออาณาจักร มันคือโครงสร้างอำนาจจากขั้นแรงงาน มันคือความไม่เท่าเทียมกันของระบบ มันคือกฎเกณฑ์ มันคือระบบราชการ มันคือวิธีการของรูปแบบเดิมๆ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวโบราณใช่ปะ ซึ่งเป็นระบบเก่า และมีการล้างประชากรที่ต้องพึ่งพาระบบดั้งเดิมของรัฐบาลออกไป ดาวพลูโตเผยให้เขาเห็นเงาด้านมืดของระบบ เลยมีคนจำนวนมากหันมาพึ่งพาตัวเองดีกว่า เรามาพูดถึงด้านการเคลื่อนถอยหลังของพลูโตกับราศีมังกรและราศีกุมกัน ราศีกุมในฐานะของพลูโตด้านยุคคือ the new age คือยุคที่ทุกๆคนจะไม่พึ่งพาหาใคร หาข้อมูลเอง fact check เองตลอดเวลา ถ้าจำเป็นจะพึ่งก็มี AI อย่างเดียว เช่น ถาม Chat GPT หรือให้มันทำการบ้านให้อะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากราศีกุมมีรูปแบบนิสัยตรงกันข้ามกับราศีมังกร ราศีกุมเป็นต้นแบบของอนาคตที่พึ่งตัวเองได้ มีแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร ดังนั้นราศีมังกรจึงเป็นสิ่งเก่าที่พึ่งระบบ เช่นรัฐบาล แนวคิดแบบหัวโบราณ ดังนั้นในปีนี้เราจึงอยู่ในจุดที่จะต้องทิ้งสิ่งเก่าและเปิดรับสิ่งใหม่ แนวส่วนของแนวคิดเก่าจากราศีมังกรคือ ไปเรียนได้เกรดดีๆ จะได้งานดีๆ โชว์และอวดคนอื่นในด้านของการเรียนการงาน จบมาจากไหน อวดตัวเองไม่พอพ่อแม่ช่วยอวดด้วย ใบประกาศปริญญาเต็มบ้าน ทำงาน 40 ปี แล้วค่อยมาตื่นรู้ว่าไม่ชอบงานที่ทำ สุดท้ายก็สร้างครอบครัว แต่จริงๆแล้วไม่ได้อยากมีหรอก สร้างไปงั้นแหละ คนอื่นมีใช่ปะ จะได้อวดว่ามีครอบครัวมีลูกแล้ว ส่วนผู้หญิงบางคนพึ่งตัวเองไม่ได้ก็หาความมั่นคงจากคนอื่น พึ่งพารัฐไม่ได้ก็ไปหาผัวรวยละกัน ชีวิตอย่างเงี้ยก็วนไปเรื่อยๆ ในส่วนของแนวคิดใหม่ของราศีกุม คือรู้ถึงความสามารถของตัวเอง รักษาแผลที่จิตใจจากการเติบโตมาในครอบครัวที่เฮงซวย หรือโดนควบคุมอย่างหนัก เพื่อพัฒนาการเติบโตของจิต ชอบทำอาหารคลีนกินเพื่อให้สุขภาพที่ดี ไม่ใช่ซื้อของมาเวฟจากเซเว่น ชอบสร้างกิจวัตรประจำวัน เช่นออกกำลังกาย ทำความสะอาดบ้าน ให้มันน่าอยู่ และมั่นใจกับคำว่า abundance ไม่ใช่เงินในบัญชี แต่มันคือสภาพจิตใจที่กว้างและเต็มอิ่มกับความสุข ใครๆก็พูดได้ว่าไม่เชื่อการทำนายของโหราศาสตร์ตะวันตก แต่มันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญที่ดาว Pluto จะถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรในปี 2024 ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน จากนั้นดาว Pluto เคลื่อนที่เข้าราศีกุมในวันที่ 19 พฤศจิกายน ซึ่งตรงกับช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีของ USA ซึ่งทุกคนจะอยู่ในกรอบแนวคิดใหม่อย่างชัดเจน โลกนี้ไม่มีความบังเอิญ ยิ่งตื่นรู้แล้ว ก็ยิ่งต้องเผชิญหน้ากับความจริง